ต้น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 อยู่ข้างนี้นางผมแดงนะครับ อันนั้นแหละพระเจ้าตากสิน ผมตั้งชื่อให้ใหม่เมื่อแล้วครับหันมาอยู่ประจัน เอาก็ลองมึงผมขาวกูก็เรียกนางพญาผมขาว เราไปเรียกนางนี่รู้ไหมคนที่ให้เงินมาจริงๆนี่ชื่ออะไร เขาชื่ออะไรไม่รู้อย่างพอแต่เวลาเจอกันที่กรุงเทพยายนางพญาผมขาว ฉันจะเรียกเรียกจนแกติดใจอ่ะ แกก็เลยให้เงินมา อ่ะอัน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 นั้นอันนั้นทหารกล้าทหารเอกนะอันนี้ พระเจ้าตากสินอันนี้พระพุทธยอดฟ้าครับ พระพุทธยอดฟ้า อันนี้พระพุทธยอดฟ้าต้นต้นนี้ครับ เขียนไว้ พระพุทธยอดฟ้า นานเดคนมันแรงของมันแรงพี่เอ๋ย อ่า เอ่อต่อต่อต่อ ต่อไป ต้นนู้นต้นต้นนู้นเป็น เป็นต้นนู้นเป็นพระมหาโมคคัลลานะหลวงปู่ใหญ่ ขุนพลแก้ว พระมหาโมคคัลลานะหลวงปู่ใหญ่ขุนพลแก้ว ไม่ต้องห่วงเทไปเรื่อยปูนของเรายังมีอยู่อีกมากอยู่ที่โรงขายวัสดุ ถ้าทำอะไรนี่ไม่มีไม่มีอุ้ยยากใจอุ้ยลำบากใจข้าใจกล้านะ ผู้ย้ายภูเขา วิทน้ำทะเลได้อันนั้นภาษาที่บุตรคำยาครูขวาพระหัตถ์ขวานะภาษาที่บุตร ภาษาที่บุตร ต้นนู้นครับต้น ต้นนี้พระพุทธยอดฟ้าต้นต้นไหน ต้นที่สอง ฮะขวาสารบุตรเสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วอนาอนาถาบิณฑกาเศรษฐี ครับ ข้าเชื่อข้าใจใหญ่ใจเข้มแข็ง
คนเยอะมากนะครับผม
จะ ย้ายภูเขา จะพลิกน้ำทั้งทะเล
แล้วนะครับผมขอบพระคุณครับ
บ่อใหญ่ๆทะเล
เลิฟสิบแปดครับพี่ตุ้ย
ก็ทำได้ ถ้าใจไม่ใหญ่
น้องพันห้านะครับผม
ใจไม่กล้า ใจอ่อนแอ
จัดไปครับจัดไปจัดไปจัดไป
จะพลิก หงายมือคว่ำมือยังยากเลย ยังยากเลยฉันทำมาแล้ว ฉันสร้างมาแล้ว ฉันลุยมาแล้วไปอยู่ต่างประเทศสิบปี
พันเลิฟหกเลิฟสิบแปดจ้า จัดไปครับ
บวชได้ห้าพรรษาไปอยู่ประเทศมาเลเซียไม่มีพี่ไม่มีน้อง
ครับขอบคุณน้องบ่าวด้วยครับนะครับผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ
ไม่มีญาติแต่ไปก็สร้างพี่ใหม่ยอดญาติใหม่
ตอนจอมยุทธอันอันจอมยุทธเจ้าน่ะก็ขึ้นเป็นหมื่นเลยเด้อ
สร้างเฮียตีจิ้มหวยเจียซอ ตัวเฮียเกเฮีย
อันที่ว่าเอาเจ้าลงคลิปลงน่ะ
เอ่อเกมาเอ่อ
เป็นหมื่นเลยได้ยอดของเจ้าน่ะ
เกปาได้
เอ้ยยอดที่ถ่ายคลิปกันมือนั่นน่ะ
โยมมาจากไหน คนสวยนี่ทำไมชอบมาหลังเขา
ยอดเป็นหมื่นเลยนะ
หึ
อันยอดกดไลค์กดแชร์นี่นะ
โอ้โหนี่เขาพัฒนาอย่างมาก
ที่ถ่ายคลิปเจ้าลงน่ะนะ
เหตุผลของกิเลสของโลกมันมีอย่างมากเลยโยม
คลิปปาดปูนคลิปนั่นก็มีแต่คลิปละหมื่นกว่ากันนั่นน่ะนะ
เหตุผลของธรรมเนี่ยมันต้องเข้มแข็ง
ร่วมสนุกนำกัน
อ่าต่อไปต่อไป ต้นต่อไปยะโม
เหลือสิบแปดน้องพันหกครับผมขอบคุณครับ
เอาผูกธงนะผูกธง
เอ้ยเอ้ย
เอ่อยะโมนี่เอาธงชาติขึ้นลูกเอาธงชาติ มีธงบ่อ ธงชาติไม่มี
อืม
เดี๋ยวมันต้องมีเราเชื่อว่ามันต้องมีเรามีความมั่นใจว่ามันต้องมี อยู่ในศาลา ใครหาธงชาติได้ฉันให้เป็นสส ป้อมเจเรป้อมเจเร เอาที่เพลงรำวงชาวบ้านก่อนรำวงชาวบ้านก่อนเรียกลูกหลานหน้าโมมาช่วยกันเชิญลูกหลานย่าโมมาช่วยกัน
รำรำรำมาสิกรำวงพี่ รำวงสามัคคีคนดีและอย่าหนีหน้าใคร